สวัสดีครับ วันนี้เรามา ปลูกเห็ดกัน เขาต้องเรียกว่าอะไรเพาะเห็ด เราได้ก้อนเชื้อมา ก้อนเชื้อเห็ดนางรมมาสามสิบก้อนนะครับ เราจะมาเพาะเห็ดกัน ไว้กินหรือว่าไว้ขายก็ได้เป็นอาชีพเสริม นี่เป็นก้อนเชื้อเดิมนะครับ ปลูกมานานแล้วเดี๋ยวจะเอาอันนี้ไปทิ้งแล้วก็ อันใหม่ใส่เข้าไป นี้เราก็จะมาเรียง เห็ดนะครับ ในเข้าไปในที่ เพาะเห็ดของเรา เราก็จะเรียง เป็นแถวไปนะครับ เรียงกันเต็มเลยนะครับ พอเราเรียงเสร็จเรียบร้อยครับเราก็รดน้ำ โดยวิธีการรดนะครับรดจากข้างบนนะครับ ให้เขาไหลลงมาด้านล่างนะครับ อย่าให้โดนด้านปากของเห็ดนะครับ ปากของเห็ดคือบริเวณนี้นะครับ นี่ครับ รดจากด้านบนนะครับ ให้ชุ่มเลย โอเค เรียบร้อยครับ ก็จะรดน้ำแบบนี้นะครับเช้าเย็นเช้าเย็นนะครับ จนว่าเห็ดเริ่มออกดอก ตัวกระดาษนี้เราจะแกะหรือไม่แกะก็ได้ครับ ถ้าแกะก็จะเป็นลักษณะนี้ แต่แบบนี้เด็กเห็ดก็จะ กระทุ่งออกมาเองนะครับ โอเคครับ